สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง OM Channel กันนะคะ เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับการลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งแจกเงิน 3,000 บาทนะคะ ซึ่งโครงการดังกล่าวจะเปิดให้ลงทะเบียน ในวันที่ 16 ตุลาคม 2563 เป็นต้นไปนะคะ ผ่านเว็บไซต์ www.konlakhrueng.com โดยสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาของทุกวันนะคะ ในส่วนของวิธีการลงทะเบียนให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ www.konlakhrueng.com กรอกข้อมูลส่วนบุคคล หลังจากที่ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้รับ SMS ยืนยัน เมื่อได้รับ SMS ยืนยันแล้วก็ให้ทำการติดตั้งแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าเป๋าตัง เพื่อที่จะรับสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่ง โดยเราสามารถที่จะเริ่มใช้สิทธิ์ได้ ตั้งแต่วันที่ 23 ตุลาคม 2563 เป็นต้นไปนะคะ โดยหากเราไม่ใช้สิทธิ์ภายใน 14 วันก็จะถูกตัดสิทธิ์ และก็จะเปิดให้ประชาชนทั่วไปได้ลงทะเบียนเพิ่มแทนนะคะ ซึ่งมาตรการคนละครึ่งเนี่ย ก็จะมีวิธีการใช้สิทธิ์อยู่นะคะ นั่นก็คือรัฐบาลจะจ่ายเงินให้ 50% ของมูลค่าสินค้า ไม่เกิน 150 บาทต่อคนต่อวัน โดยประชาชนที่ลงทะเบียน 10 ล้านคนจะได้รับเงิน 3,000 บาทเพื่อการใช้จ่าย สำหรับผู้มีสิทธิ์ที่จะลงทะเบียนโครงการคนละครึ่ง 1. ต้องมีสัญชาติไทย 2. ต้องมีอายุ 18 ปีขึ้นไป สำหรับช่องทางการใช้สิทธิ์ สามารถใช้สิทธิ์ได้ที่ร้านอาหาร ร้านเครื่องดื่มทั่วไป แผงลอย หรือโชห่วย แต่เราไม่รวมร้านค้าที่จดทะเบียนนิติบุคคล และก็ไม่รวมลอตเตอรี่ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ยาสูบ และการบริการค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นวิธีการลงทะเบียน การใช้สิทธิ์ ผู้มีสิทธิ์ และช่องทางการใช้สิทธิ์ แล้วพบกันใหม่ค่ะ กับช่อง OM Channel สำหรับข้อมูลข่าวสารดีๆ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ